ผมชื่ออภิชัย สุบินชัยครับตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าชำนาญงาน ปฏิบัติหน้าที่ ช่างเทคนิคเครื่องทรง เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้ากิโลเฮิรตซ์ครับ
ป๋าอยู่ เอ เอ็ม มานานกี่ปีแล้วคะ
น่าจะสิบแปดเกือบสิบเก้าปี ก็ดูแลเครื่องครับ ดูแลทั่วไป ดูแลไฟฟ้าประปา
เหงาไหม
พอดีผมชอบก็เลยอยู่ แล้วก็ไม่ไม่ได้คิดอะไร ก็ใจหายเหมือนกันนะ เพราะว่าตลอดชีวิตรับราชการมาผมผูกพันกับ เอ เอ็ม มาตลอด
จากนี้ไปป๋าจะยังไงต่อ
ก็คงจะไปเป็น ประชาชนคนธรรมดาเลยทำหน้าที่เป็นเกษตรกร
อืม ค่ะ
ตามรอยบรรพบุรุษ
ค่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณพี่น้อง ผู้ฟังชาวจังหวัดสุรินทร์และก็ใกล้เคียง ที่รับฟังและก็สนับสนุน เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์